สวัสดีครับพี่ๆเพืพ่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมแพรเต๋นานามคนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทโงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลญญดุยนยเดีในรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยแหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเดือนนี้นะครับท่านได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามปรการนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวคือเหรียญน,นี้ยังไม่ได้ทำกันล้างนะครับ ลักษณะของเล็เป็นเล็บแบบสองสีตัวติดนะครับคิวเปอร์นีกกิอยู่ด้านนอกตัวนั้นในก็สีทองลร้วนๆนะครับนี่สวยงามละกันนะครับดูสิมันมีลายบุบลายี่อะไรมากมายเลยนะครับถ้าใครมีอยู่นะครับนี่ระวังตัวให้ดีนะครับนักสะสมจะเข้าไปหาท่านแน่นอนครับลองดูนะครับว่าแต่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ผมไม่รู้ครับแต่สำหรับผมเคยเจอมาแล้วครับพอเขาผมประกาศออกไปว่าผมมีนั่นแหละครับเขาติดต่อมายับเลยแล้วก็มาหาผมถึงแม้ห้องหรือก็มีครับนี่ครับ มาดูขอบเฟืองครับเดียนี้เป็นไง้ารับนี่เหียบขอบเฟืองครับโอ้โหก็โอเคอยู่นะครับนี่สวยงามจริงครับนี่เดียนี้ครับอืมสุดยอดจริงนะครับเนี่ยสุดยอดครับมาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับท่านนี่ครับมาดูด้านหลังเลยนะครับหลังนะครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวที่กันอยู่ตัวนี้สี่ห่างกันมาที่หนึ่งขึ้นมาเพื่อผู้มิการทางสายตานะครับท่านพอสุขันตห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่าน โอ้โหครับเป็นเหรียญที่ติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากขึ้นด้วยนะครับเนี่ยอันดับที่เท่าไรเอยเดี๋ยวผมดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่านอันดับที่แปดครับท่านอันดับที่แปดนะครับเดี่ยสาหรับปีสองห้าสี่สี่นี้นะครับเนี่ยสุดยอดเลยครับท่านตรงกลางคือวัตแอุดูล่าบาลามตามโลไมน์นี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ล่างสุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไรบ้างครับสําหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะครับท่านจํา ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่2ล้าน60,000เหรียญนะครับท่าน2ล้าน60,000เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านแม้ดับยูซีนั้นก็อยู่ที่เดียวละ200อี200ที่ไหนครับไม่ใช่ครับ500บาทครับท่านพูดผิดเฉยเลย500บาทนะครับท่านเห็นเลข5เป็นเลข2เฉยเลยครับผมเนี่ย500บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสึ่งเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตู้ที่เดียวละ 100ถึง200บาทเลยนะครับ